สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่อยู่ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะในวันนี้ค่ะ วันพุธที่ 12 กรกฎาคม 2566 ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานสืบสานงานพ่อสานต่องานแม่ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นโดยกรมหม่อนไหมสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในวันนี้ค่ะ พิมพ์ค่ะ พิมพ์สุภักดิ์โลกานวัฒน์นะคะ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ ซึ่งงานของเราค่ะ จัดขึ้นวันนี้เป็นวันแรกนะคะ เราก็จะจัดยาวๆกันไปถึง 3 วันเต็มเลยแหละค่ะ งานของเรานะคะมีสิ่งที่น่าสนใจมากมายค่ะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ทีมจะขออาสาพาทุกท่านไปเดินเยี่ยมชมงานนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องทักทายสวัสดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะค่ะท่านใดที่ได้ยินเสียงพิมพ์อยู่ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ชั้นหนึ่งค่ะ กับงานสืบสานงานพ่อสานต่องานแม่ค่ะ งานของเราจัดขึ้นวันนี้เป็นวันแรก เรียนเชิญทุกท่านนะคะแวะมาเดินเล่นเยี่ยมชมงานของเรากันก่อนได้ค่ะ ซึ่งภายในงานจะแบ่งกิจกรรมออกเป็น 2 ส่วนค่ะ ส่วนแรกนะคะเป็นเทศกาลเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสเดือนวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ซึ่งนิทรรศการส่วนนี้ค่ะโอ้โหจัดได้สวยงามมากๆนะคะ ให้ทุกท่านได้มาดูนะคะพระราชกรณียกิจด้านหม่อนไหมต่างๆค่ะ พาน้องๆหนูๆนะคะ มาเดินเยี่ยมชมนิทรรศการส่วนนี้ได้เลย หรือว่าแวะมาถ่ายรูปกันก็ได้นะคะ และส่วนที่2ค่ะในงานของเราก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับผ้าไหมและกิจกรรมออกร้านค่ะจำหน่ายสินค้าซึ่งเราได้รับความร่วมมือจากเกษตรกรและชุมชน จากหลากหลายจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยแหละค่ะ มาออกร้านกว่า 20 ร้านค้าภายในงานของเรานะคะ ซึ่งงานในวันนี้นะคะอยากบอกว่าท่านใดที่อยู่ที่ศูนย์ราชการแล้วนะคะ ไม่มาเยี่ยมชมงานไม่ได้เลยทีเดียวนะคะเพราะงานของเราจัดใหญ่จัดเต็มมากๆอยู่ที่ชั้นหนึ่งที่อาคารบีตรงนี้ค่ะท่านใดที่อยู่ด้านบนนะคะ ได้ยินเสียงแล้วก็แวะลงมาเยี่ยมชมงานกันได้ที่ชั้นหนึ่งตอนนี้เลย งานของเราบูธทุกบูธทุกร้านค้าเปิดให้ทุกท่านได้แวะมาเยี่ยมชมงานแล้วรวมถึงเทศกาลดีๆแบบนี้ด้วยค่ะ ให้ทุกท่านได้มาเยี่ยมชมมาถ่ายรูป และมาช้อปปิ้งสินค้าต่างๆนะคะ สินค้าดีมีคุณภาพราคาย่อมเยาแน่นอนค่ะ ส่งตรงมาจากหลากหลายจังหวัดทั่วประเทศเลยค่ะ และเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ พิมพ์จะขอพาทุกท่านค่ะ ไปเดินเยี่ยมชมทักทายแต่ละร้านค้ากันดีกว่า ว่าเขาเอาอะไรนะคะ มาให้เราได้ช้อปปิ้งได้ชมกันภายในงานกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเริ่มจากที่บูธแรกเลยค่ะ กับกลุ่มทอผ้าและตัดเย็บบ้านหาดเสี้ยวนะค โอ้โห ตอนนี้ลูกค้ากำลังรุมกันอยู่เลยค่ะแหมอยากจะแวะทักทายก็เกรงว่าจะเป็นการรบกวนนะคะโอ้โหบูธนี้นะคะเสื้อผ้าสวยมากๆค่ะผ้าไหมผ้าไทยต่างๆนะคะ ก็ราคาย่อมเยาเริ่มต้นเพียง 250 บาทเท่านั้น ผ้าไหมผ้าไทยสวยๆแบบนี้นะคะ ส่งตรงนะคะมาจากทั่วประเทศค่ะ และในบูธนี้ก็เป็นเรื่องของกลุ่มทอผ้าและตัดเย็บบ้านหาเซี่ยวค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังคลืนอยู่เลยนะคะ ก็ได้รับความสนใจมากในบูธแรกของเรานะคะ ทุกท่านก็กำลังเลือกสรรนะคะ ผ้าทอสวยๆนะคะกำลังเลือกลายเลือกสีอยู่ อยากจะบอกว่าฝีมือของคนไทยนะคะ โดยเฉพาะผ้าไทยเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากๆ แล้วก็สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้มากมายค่ะ เป็นที่สนใจของชาวต่างชาติมากนะคะ วันนี้เราเอามาเสิร์ฟให้ทุกท่านได้ช้อปปิ้งกันถึงที่แล้ว แวะมาทักทายกันได้ที่บูธแรกของเรานะคะ กับกลุ่มทอผ้าและตัดเย็บบ้านหาเซียว มาที่บูธที่ 2 ค่ะ กับร้านสิชา